สวัสดีค่ะทุกท่านจ๋า ดูนะคะวันนี้ เปิดคลิปด้วย เก็บเห็ดเลยนะคะ นี่โอ้โหแบบ ทำไมดอกยังเล็กอยู่เลยเนาะ งงเหมือนกันค่ะ เขี่ยเขี่ยเอาเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่เก็บนะคะ <laughs> จริงๆก็เริ่มเก็บได้แล้วล่ะค่ะนิดนึงเนาะ เดี๋ยวไปหากันต่อค่ะ อุ้ยอยู่ในก่อไม้ อุ้ย โอ้ยสองดอกด้วย งามค่ะ อุ้ยงามค่ะ งามคัก ได้เก็บทีละดอกสองดอกเจ้าค่ะ อุ้ย ได้เห็ดดำ เก็บเอาไปตากไว้จ้ะทุกท่าน เอาไปทำซุปเลย เหลือก็ตากไว้กินนานๆจ้ะ คลิปที่เจ๊ตากไปให้ดูนั่นน่ะ work จริงๆนะคะทุกท่าน คือเขาไม่เน่าอะค่ะ ลองดูนะคะท่านที่ได้แบบเห็ดเยอะๆเนาะอู้เสียดายจังหลุด หลุดค่ะหลุด อุ้ยนี่ โอ้ย มันคือสิว่ายแหละบ่เนาะ ออกน้อยเดียวนึง มันก็เพิ่งออกหรือเปล่าจ๊ะ เพิ่งออกหรือเปล่าทำไมลูกแค่นี้ เป็นอย่างคือออกดอกหน่อยๆนึงเออ มันสิเบิดแล้วล่ะค่ะขออนุญาตเก็บไปเด้อจ้ะ พุ่นนะ พุ่นเด้ เพิ่งแต่ออกหรือว่ามันสิว่ายเนาะเออ บ่ฮู้ดอกค่ะเก็บไปก่อน พุ่นนะ ค่อยๆเก็บไป มาเก็บกันแบบยาวๆเลยจ้า พี่อะ ปาดขาแม่ ขาอวบขนาดเลยจ้ะ อวบเกินจ้า โอ้อยากได้แบบนี้ พี่ ว้ายต้นงามงามไหม พี่ที่หาหาแบบนี้จ้ะดู ดูนะจ้ะนี่ งามค่ะ พุ่น เพิ่งแต่ขึ้นอยู่จ้ะ เอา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 เดี๋ยวค่อยแวะมาเบิ่งใหม่ เก็บสลับรวมกันไปเลยจ้ะ ดู ก็ยังมีให้เก็บอยู่นะจ๊ะทุกท่าน อุ้ยสีสันไหม งามขนาด พุ่นนะ ป๊อดไหม มันหน่อยโพดบ่เก็บจ้ะ น้อยจังเลย มันเล็กๆอะค่ะ โอ้ยไปหาต่อค่ะ ดูทุกท่านจ้าดู ดูดอกเล็กๆทำไมป่านี้เพิ่งออกเนาะ เพิ่งออกเก็บไม่ได้ เล็กเกินไป ป๊าดเบิ่งแน่นั่น บักหลายนึง แต่มันหน่อยโพดมันเก็บบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นตะเสียดายเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ เก็บอันที่มันเก็บได้นั่นละ เบิ่งแน่น่ะ หน่อยๆนึง โอ้ยเงืดหลายเนาะ เสียดาย แต่บ่เป็นหยังจ้ะ ปล่อยเพิ่นไว้พุ่นนะ พุ่นน่ะ เหลืองหลายๆนั่นน่ะเก็บบ่ได้ซ้ำพี่น้องจ้ะ มันน้อยโพดโพ น้อยโพดโพโอ้ยมือนี่คือสิบ่ได้ดอกค่ะเห็ด <laughs> ได้แค่เอาไปซุปนั่นแหละค่ะ บ่ได้เอามาตากซ้ำ ซุปมือเดียวก็เบิดแล้ว <laughs> ไปยังหวยจ้ะ โอ้ยน้องงึดหลายเปี้ย เบิ่งแน่น่ะ เห็ดเหลืองทั้งนั้น เก็บบ่ได้จ้า เก็บบ่ได้มันน้อยโพด เก็บไปก็ขี้คร้านเฮ็ดความสะอาดเนาะ อันนี้พอได้อยู่ โอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็คัดเอาแต่เห็ดงามๆแล้วเนาะ เอาแต่ดอก งามๆพอได้ โอ้ยเนาะ โอ้ยนี่พอได้อยู่จ้ะ พุ่นพุ่นพุ่น หันกลับมาก็เห็นเด้อบาดนี้ โอ้ย ก็บ่ถึงกับบ่ได้เนาะ พอได้อยู่จ้ะ พองามอยู่จ้ะ โอ้โห สุดเลยจ้ะโอ้โหขาน่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ โอ้ยสวัสดีแม่เอาบางโปนกรุบกรุบเคลียร์เด้อนี่ โมเนอร์แบบประเสริฐมาค่ะทุกท่านสวัสดีจ้ะ เก็บเห็ดจันกันจ้าเจอแล้วเห็ดดำปูดน่ะ ปั้วเลยจ้ะ นู่น ดูทางนู้นอีกดูสีสันโอ้โห สวยจ้ะ ป๊าด ว่าจะกลับบ้านแล้วนะเมื่อกี้ ดูแล้วเหมือนไม่มี <laughs> ว่าสิเมื่อบ้านแล้ว พอดีมาเจออันนี้เนาะเก็บจักน้อยละ พุ่นนะ เนาะ งามแท้ อันนี้เอาอยู่บ่นี่ เบิ่งนะ ได้บ่เนาะ <laughs> พอได้อยู่จ้ะ โอ้ยอยู่ข้างในบ่เอาบ่เอาบ่เอาเก็บยาก เก็บยากหลาย พุ่นนะ หลายอยู่จ้ะ โอ้ยเนาะ กำลังสิว่าสิเมื่อบานอยู่ มันมักพอจังสิแหละยามเฮาสิเมื่อบานนี่ แวะซะก่อนเพิ่นเด้โอ้ยเละเบิด โอ้ยเสียดาย <laughs> เบิ่งนี่นะ เก็บบ่ได้เบิดดอกจ้ะ ไปไปย่างกลับบ้านค่ะ ทุกท่านกรุณารับชมอันนี้จ้า ดูภูเขาเห็ดจ้าภูเขาเห็ด วาย เก็บ เก็บกลุ่มนี้ได้ เมื่อบ้านเลย <laughs> ข่อยเมื่อบ้านเลยจ้ะพี่น้องไปไปเอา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 กลุ่มไหนก่อน เอากลุ่มนี้เอากลุ่มนี้ เพียเพียโอ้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 ย โอ้ยเนาะ เอาเอาเอา เริ่มจ้าเริ่มได้จ้า โอ้ย เก็บบ่ได้เน้นให้พี่น้องมักเห็ด เบิ่งก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ โอ้ย บางทีก็ มุมกล้องมันก็ไม่ค่อยได้กับสถานที่เก็บนะจ๊ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยสิเมื่อบ้านแล้วพี่น้องบางยานี่ก็ได้ ข่อยสิเมื่อบ้านก็บ่ได้เมื่อจากเทื่อดอก เอาเอาเอา โอ้ยฝนตกหลายๆนี่ เพิ่นก็ออกเด้อ เอาเอาเอา ได้ไปตากแล้วจ้ะ โอ้ยบางยานี่ ผิดหวังอย่างแรงเพิ่นเด้อ ข่อยสิเมื่อบ้านแล้วเด้อบางยานี่ <laughs> โอ้ยปีนขึ้นภูเขามาพ่อภูเขาเห็ดโอ้ยข่อยละงึดข่อยละคักเด้อ เอาเอาเอา เต็มตะกร้าคักๆละค่ะนี่ คักๆโลดละค่ะ ไปไปไปเคลื่อนที่เคลื่อนที่จ้ะ เคลื่อนที่นะจ๊ะ เอาเอา เก็บเน้นๆจ้ะ เอาเอา อุ้ยเอาละ เดี๋ยวค่อยไปตาก ไปตากให้มันแห้งสักหน่อยแล้วทำความสะอาด นะจ๊ะเราจะไม่ทำไปเลย เห็ดมันเปียกหลายหลายไหม อุ้ยนะเบิ่งแน่ ขาไหม ปาด ข่อยกะสิว่าบ่ได้เห็ดดอกค่ะมื้อนี้ แต่ก็ได้คือเก่าพี่น้องจ้า ได้คือเก่าเด้อจ้ะ โอ้ย เบิ่งแน่นั่น ปาดขาเห็ด แบบนี้นะ ขึ้นกระมอดแบบนี้บ่ ถามเห็ดเบิ่งนั่น ข่อยก็ได้ เพียอันนี้บ่ได้ บ่ได้จ้า อุ้ย เปิด เปิดหมดจักหน่อยนะ พูดเสียงเบาก็ต้องขอโทษแล้วก็ถ้าพูดเสียงดังก็ต้องขอโทษนำได้จ้ะ ลางเทื่อคอยก็รูดเด้อ คอยเห็นเห็ดแล้วค่อยรูดเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ เน้นเลยจ้ะ เพื่อ ดู โอ้โหทุกท่าน อย่างสวยเลยค่ะ สวยงามจ้ะ งึดหลาย อันนี้หน้าเห็ดก็จะหมดแล้วนะจ๊ะทุกท่านจ้ะ หน้าเห็ดเบิดข่อยก็สิเห็ด <laughs> เห็ดกับข้าว เห็ดกับข้าวให้เบิ่งเด้อบัดนี้ <laughs> เตรียมตัวนะจ๊ะดูเมนูของเจ้พาเพลินนะจ๊ะ เพิ่นนะ เบิ่งแน่ดอกเพิ่นนะ เหลืองอารามเต็มภูเขาอยู่ ภูเขาน้อยๆของข่อยนี่ เพิ่นนะ มีอยู่ค่ะเห็ดแต่ว่ามันน้อยมันเก็บบ่ได้เนาะ น้อยโพดจ้ะเอา เบิดละติ กำลังมัน เอาคือเบิดเอาเอาเอา เบิดก็เบิดได้ครึ่งตะกร้าอยู่ โอ้ยได้ครึ่งตะกร้าบ่บ่เต็มซ้ำ เอาไปไปย่างเมื่อบ้านจ้ะ ย่างเมื่อบ้านไปเรื่อยๆนี่แหละจ้ะว้าย สิเมื่อใดเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เห็ดอยู่เชิงเขาจ้ะ เก็บจักหน่อยค่ะเอาไปเอาไปนำ เอาไปผสมผสานกันปุ่นเด้อ ค่อยก็ได้ ปุ่นเด้อพี่น้อง แวะมาดู ป่านี้ ใกล้ๆถนนไหมบ่มีจักหน่อยไหม บ่มีจักอันเงียบกริบพุ่นเด้อ บ่มีอะไรจ้ะเอาเอาเอา วันนี้ก็ได้นิดหน่อยละค่ะ ได้พ่อกินอยู่ดอกค่ะเกือบเต็มอยู่ดอกค่ะ เก็บน้อยๆมันก็สิบ่เมื่อยเด้อ ยังยังยังอีกเจยังสิแวะอยู่เนอะ ยังสิแวะอยู่ พุ่นเด้อ <laughs> ข้อยอยากได้เห็ด เห็ดดำไหม เห็ด ทรัดคันตะเรลไหมมันคือบ่มีไหม อ้าวมันก็บ่ได้เกิด เบิดสุปาดอกค่ะพี่น้อง คอยละผิดหวังเด้อ <laughs> ไม่มีเลยเด้อ เบิ่งแน่นั่น ปกติหมอดจังสิมันสิขึ้นเด้อ บ่มีบ่มีบ่มีอีหลีเด้อบัดนี้ โอ้ยข่อยก็สิกลับไปหา เห็ดป่าเก่าของข้าพเจ้าแล้วน่ะจ้ะ บ่ได้เลยจ้ะเห็ดดำได้นิดเดียว มันสิพ่อตากบ่ โอ้ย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  เอาเลยค่ะเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเบิ่งเนี่ยนะงามงามไหม คือ คือมันชุ่มชื้นป่านนี้มันคือบ่ขืนฮึ อ๋อมันคือบ่ขืนเห็ดดำไม่ค่อยละงึดหลายเด้อ เอ้ย เอาละค่ะ ได้ยินเสียงรถบ่ <laughs> ค่อยก็อยู่ใกล้ๆถนนใหญ่น่ะนะบ่ได้เข้าลึกปานใดเนาะ เบิ่งแน่น่ะ ป่าเพิ่นนะ โอ้ยมืดครึ้มแล้วนะจ๊ะทุกท่านจ๊ะ อย่างมืดครึ้มเลยจ้ะเด้อเบิ่งแน่นั่น โอ้ยเนาะ คอยละงึด เอาละจ้ะเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะสวัสดีค่ะ